มาครับวันนี้เรามารีวิวรถคันหนึ่งเนาะทำเสร็จเรียบร้อยละกำลังรอที่จะให้ลูกค้ามารับนะครับก็สำหรับตัวนี้ก็ เป็นตัว Hino ที่เป็น HINO S700 เนาะ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดูกันดีกว่าครับ วันนี้มาเจอกับคันนี้นะครับเป็นตัว HINO S700 เนาะตัวนี้ลูกค้าทำเป็นตัว 12 ล้อนะนี่ แล้วก็มาเป็นรุ่นที่เป็นยูโร 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีพิเศษคือลูกค้าใส่แท่นที่เป็น Hino Victor ของไทยเลยนะ แท่น Hino Victor ของไทยเนี่ยสังเกตตรงไหน อย่างง่ายเนาะนี่ตัวเพลาโบกี้เขานี่จะเป็นรูปแบบนี้เลย ตัวเพลาโบกี้จะเป็นรูปแบบนี้แล้วก็เขาอะในของ Hino Victor ครับเขาจะเป็นแบบจับน็อตหมดแล้วนี่ให้ดูตัวที่เขาจับอะคัสซีเนาะ ไม่รู้เห็นไหมอาจจะมืดนิดนึงนะครับนี่ เขาจะเป็นจับด้านข้างและ แต่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะจับจากด้านใต้คัสซีเนาะ วิธีการดูง่ายๆเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ลูกค้าทำเป็น 12 ล้อนะตัวนี้ก็เป็นยูโร 5 ที่เป็น 10 น็อตเรียบร้อยแล้ว ตัวหัวก็ปกติทั่วไปนะครับก็ทำเป็นหัวสีขาวปกติเป็นขาวมุกนะครับ นี่ตัวยูโร 5 ก็นี่สังเกตนี่เลยง่ายๆนี่ ตัวยูโร 5 จะขากระจกเขาจะย้ายมาละแล้วก็ลูกค้านี่ ต่อเป็นตัวกระบะที่เป็นกระบะพื้นเรียบตัวพื้นเรียบตัวเนี้ย ลูกค้าขอเป็นพิเศษนิดนึงเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ ลูกค้าขอเป็นพิเศษนิดนึง ตัวของกระบะเนี่ยเขาจะเป็นแบบเหล็กแบบ สอดแบบ ต่อกระบะท้ายลาดเลย ปกติเนี่ยตัวพื้นเรียบเนี่ยเขาจะวางเหล็ก ทับขึ้นไปจากตัวคัสซีเทียมตรงนี้นะแต่เนี่ยทำเป็นเหล็กสอด แบบเดียวกับพวกรถท้ายลาดที่ขนพวกแมคโครเลยเพราะลูกค้าต้องการความทนทานค่อนข้างจะพิเศษกว่าทั่วไปนะครับ ในสำหรับตัวเครื่องสเปคตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่อง E13C 7 เกียร์ธรรมดาเนาะตัวนี้ เลยตัวกระบะนี่สเปคเข้ากับรถ 12 ล้อบ้านเราเลยนะครับความยาวกระบะ 7 เมตรกว่าช่วงล้อ 5 เมตรกว่าตาม รถไทยบ้านเราเลย อันนี้มาเจอกับภายในกันดีกว่าภายในที่เป็น ยูโร 5 เนอะอันนี้เปิดไฟ จากโทรศัพท์ให้เห็นนิดนึงสำหรับตัวยูโร 5 เนี่ยก็ จอเขาก็จะมาตรวัดก็จะเป็นดิจิตอลมากขึ้นเนาะเกลมจะยังเป็นเข็มอยู่นะครับแล้วก็เกความร้อนกับเกน้ำมันเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้อยู่ในจอนี้แหละ อยู่ในจอด้านในนี่เรียบร้อยเนาะ ตัวเกด้านบนก็มาครบถ้วนนะมาสองข้างเลยคันนี้ผ้าม่านมาครบ ตัวเบาะไม่ขาดเก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นี่7เกียร์ธรรมดาดูง่ายๆนะครับก็ นี่ เกียร์ถอยอยู่ด้านซ้ายบนเนาะไล่ไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7แบบนี้ นี่มีจอโอ้ยนี่มีจอติดมาด้วย2จอ ถ้าใครสามารถต่อได้ก็น่าจะเอาไปใช้ได้นะครับ นี่ ตัวคอนโซลกลางของเขาเนาะตัวพวงมาลัยของ Hino 700 ยังไม่ได้เป็น multifunction เนาะแต่ในตัว New Profia เนี่ยเขาจะเป็นตัว multifunction เรียบร้อยแล้วนะ ตัวเบรกมือที่เป็นเบรกลม นี่เบรกลมล้วนเนาะ มาตั้งแต่ตัวโปรเฟียก็เป็นเบรกมือที่เป็นเบรกลมเหมือนกันในตัวปัจจุบันก็ยังเป็นเบรกลมเหมือนกันเลย ให้ดูด้านหลังอีกหน่อย นี่ ด้านหลังรถ ประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวภายในของคันนี้นะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับรถคันนี้เนาะก็ลูกค้าเอาไปขนเป็น ปุ๋ยเนาะเขาเลยต่อเป็นกระบะพื้นเรียบแต่ขอสเปคที่ค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับก็เลยออกมาเป็นสภาพประมาณนี้สำหรับรถคันนี้เนาะ ก็ยังไงถ้าใครสนใจ รถญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อกันได้นะครับที่เฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผมขอบคุณครับ